แต่ไม่เพียงเท่านั้น มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเฉพาะภายในเกม แต่ผู้เล่นเกมก็ได้รับผลกระทบที่อันตรายมากด้วยเช่นกัน เมื่อใดก็ตามที่มีผู้เล่นเกม Minecraft ได้เข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับมัน และได้พบเห็น SCP-4335 แล้วบังเอิญเผลอไปจ้องตากับมัน ผู้เล่นจะได้รับอันตรายทางระบบประสาทอย่างรุนแรง ทำให้เกิดอาการหลอนทางจิต ได้ยินเสียงและได้เห็นภาพหลอนตลอดเวลา SCP-4335 สามารถใช้วิธีการสื่อสารทางโทรจิตกับผู้เล่นได้ แม้ว่าตัวของมันจะอยู่ในโลกของเกม Minecraft แต่มันสามารถได้ยินคำพูดที่ผู้เล่นเกมพูดจากโลกภายนอก แล้วตัวมันเองก็โต้ตอบ สื่อสารออกมาทางโทรจิต มันทำให้ผู้เล่นเกมกลายเป็นคนเสียสติไปแล้วเป็นจำนวนมาก มันติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ จนบัดนี้มันเริ่มรู้แล้วว่า โลกที่มันอยู่นั้นเป็นเพียงโลกสม